เริ่มเดินแล้ว ไป ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เก่าแล้ว
เบิ่ง เบิ่งนำเก่าอยู่ เบิ่งเก่า บ่ บ่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเสียงก็สิตายแล้ว
เฮ้ย มาคิวขึ้นแล้ว อู้ ดี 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 ดี
หนักหัว
มันหนักหัวเด้อ บอกเชียวอันน่ะ ไม่ หมอบอกยังไง
บ่ บ่
ไปพู้นละ หันไป หันไป
เป็นตากล้องรู้สึกม่วนบ่
ก็ข่อยเป็นตากล้องอยู่แล้ว ก็บ่ใส่ เพิ่นมีคันสนุ
ของเพิ่นบอกว่าเพิ่นลงอย่างนิ่มนวล หัวแตกเนาะ เบิ่งมันจะบ่อยเบิ่ง
<laughs>
มันได้ยินเสียงนำ
ได้
แม่ง
ไปบุญแล้วครับ จังหวะนี้
เปี้ยง
กล้องถ่ายเจ้าอยู่เด้
นี่กล้องอยู่ด้วย
ยกนิ้วโป้งดิ
เยี่ยม
อุ้ย
ครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ถ้าหัวเพิ่นแตกเอาไว้เถอะ หัวแม่งหักเนาะ เสื้อธนูไผนี่
ธนูลุงเปรม
เห็นเนาะ
ว่าแล้วมันใหญ่ชิบหาย
ตีดีตี
ขึ้นโคตรดีอะ เหี้ย ดีจนตกทงหน้า
ว้าว กูซ้ำนั่นล่ะ ตากล้อง เขาบอกว่าตากล้องอะ ลุงเปรมบอก ซูม ซูม
สุดแล้ว
เพิ่นเฮ็ดจังซี่ประจำบ่ ลืมเปิดไฟ
เชี่ยโอ้
เพิ่นลืมเปิดไฟ ลืมเปิดไฟ
ตากล้อง
เพิ่นเสียวลงบ่นี่ ลืมเปิดไฟไหม
คุยกับมัน คุยกับมัน
ด้วยสู
ปิดเลยบ่ลุงเปรม ปิดก่อนบ่ ไปครับ ถึงวันนี้
เฮ้ย เมื่อกี้พี่เป็นตากล้อง
หมุนพี่หมุน พี่แล้วกูจับกล้องให้เด้อ
บ่ต้อง บ่ต้องหมุน
เดินมาแล้ว
อย่า อย่า อย่า
แหม่งเอ้ย
มองได้มองหันใส่กล่องเจนัด เห็นไว้ดิ นัดเห็นไว้ดิ
เฮ้ย อย่าแล่น อย่าแล่นผ่านกล้อง
เฮ้ย ผีบ่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ผีนะ
จะหยอกไหม จะหยอกไหมดิ
จะหยอก
อย่า
เฮ้ย เอาดิ เอาดิ
เอาดิ เฮ้ย จับสี จับสีแล้วมึงนี่เลยดิ
มึงน่ะ
เอาอย่างนี้เลย นี่ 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 นี่
เออ นี่ นี่
อย่า ยังว่าอย่าเข้าไปในกล้อง
พี่ วัยรุ่นเกงขา กางเกงขายาวบ่
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จังหวะนี้
เขากำลังแล่นว่าว
บักอ้วนอย่าไปปัด
แหม
เห็นบ่เบา ผู้ดี
คัน
คันขึ้นมันสิอันนี้ คันขึ้นจะแฮง ล็อกตัวเหรอ
เอ้า มีกี่ผีบ่ ถ่ายรูปน่ะ
ก็จับตัวเบาเลยเหรอ
เออ มันจับตัวเบา บ่ ตัวที่มันอยู่ข้างบนสุด นั่นๆๆ เห็นเหลี่ยมๆ บ่
แล่นเบาเด้อครับ
เออ เหลี่ยมๆ
จุฬาใหญ่ เสร็จแล้วก็หมุนเพลาเสือกเด้อ
ปกติลุงเปรมปล่อยบ่ นั่นๆ ถึงสีเขียว เฮ้ย หมุนเพลาเสือก ถึง เออ หมุนเพลาธนู เอา คือบ่เห็นไฟแดง เออ คือบ่เห็นไฟแดง นี่ไงไฟแดง พองบ่ อันนั้นจุดแดง มันเหมือนเฮาอยู่ทางภูเขาเลย ตอนแจ้งมันโคตร
เฮ้ย ไอ้เหี้ยสั่น
เฮ้ย
เห็นไหมครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ลง
ขึ้นดีแล้วครับ
เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ผู้ใดสนใจ อย่าเพิ่ง เอาขึ้น ก็มาซื้อได้เด้อครับ
ลงบ่ ตอนแรกคิดว่าลง ไอ้ ลง แหวก กูบอกฝ่ามืดตึ๊บเลย ที่จริงมัน
เฮ้ย อย่าเอาขึ้นสูง อย่าเอาขึ้นสูง ปล่อย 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 ปล่อย
เอ้ย เดี๋ยว
ปล่อยหาคืนเลยเหรอ
ดูครับ
ตอนนั้นมันปล่อย
เนื้อบ่ค่อยเทปานใด
โอ้ บักทิวลีเป็นนัก
ดึง ดึงแฮงจัดเลยครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาสนใจซื้อกับ
ให้มันพามานั่งตรงนี้ไว้เหี้ย มดแดงเกียบ สี่ครับ เชี่ยเก้า เฮ็ดแต่หนามึงน่ะเต็มๆ เลย
ปรับคูณสองเลยบ่วะ
ออก ออกแม่ ออก มันจะร่วงแล้ว ออก ลมมันยังบ่มีเนาะ
เดี๋ยวพี่
นี่เย็บไปพูน
ได้แล้ว ไป ไป
เดี๋ยวพี่
ไป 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 ไป
ใจเย็นดิเพื่อน
เอา
ออกออกออก เอาโซ่ออกจากหลังกู แล้วมันสิตายบ่ได้
พวกมันก็ ติดตามทุกช่องทาง
บักควย
เฮ็ดปานนี้มันคือบ่ถ่าย YouTube เลยอะ
เฮ้ยที่เมื่อกี้กูเห็นอีเกิงบ่ลองเห็นไหมดิ
เออนี่ คูณสองไปเลย
พี่เอาสี่เอาลองกับสามมึง
บอมันชัดโพด พี่มาดูออกออก
พี่
ลองสามมึง
พี่
ค่อยกดสอง
เป็นโทรทัศน์
ลองสาม
มันได้แค่สอง
เออกดสองก็กดสองอ่ะ
ลุงเอ้ย
สูงจัดครับ แลนดีแห้งเติบครับ
มันต้องอันนี้
มันกำลังสปอยข่าวอยู่เอ้ยมันกำลัง
พี่ขอเล่นบาวมึงเด้อ พี่เล่นบาวบอกพี่ว่า
เอาจุฬา เออ
มึงลองเอาหนึ่งดิ
จู
โคตรสูงไงเฮีย
เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
พูน บอกเหี้ยโยกดูพูน ออกมา ออก
อย่าตะโกนมันจะเข้ากล้อง
เสียงมันมาได้อยู่ทางของน้อง ตากล้องมันกดเอา มิมมิม มิม
มาตามใหม่บอกว่า
มันตอมหัวจ้ะ
เฮ้ยลงเลยลงแล้วลงแล้ว
โอ้ยเฮ็ดเผาอะไรโอ้
ปิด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 
เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับว่าว แต่ตอน แรง ขึ้นบ่ดีครับ ลมมันอยู่สูงละเลยรอให้ลมมัน นิ่งรอบ เมื่อกี้ ก็เลยเดี๋ยวมาแล่นใหม่ อันนี้ใส่สนูมื้อนี้ใส่สนูคันเมตร 80ครับ เสียงก็แดงดังแฮงเป็นพิเศษ แต่ว่าบอกถึงไฟกระพริบก็ บ่ค่อยเห็นปานใด คือว่าล่ะครับ มันค่อนข้างจะเดือนแกกจักหน่อย ฟังเสียงธนูครับ ม่วนๆ บรรยากาศยามคืน รอบๆ ครับ อีกกึ่งครับ ยังบ่เต็มดวง แค่นี้แหละครับ มื้อเช้ามาลุ้นกันครับว่า สโนว์บาวจะเป็นจั่งใด อยู่รอดปลอดภัย สอดแจ้งกันบ่ คืนนี้ก็ไว้เท่านี้แหละครับ